สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่สามนะครับ กับร้าน วออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู Nissan March นะครับ กับอาการเครื่องเดินไม่เรียบนะครับ สั่นนะครับ เป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหากันแบบไหนนะครับ รถคันนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาเมื่อตอนเช้านะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เผื่อรถลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาแบบเดียวกับคันนี้อยู่นะครับ จะได้ดูเอาไว้นะฮะ ลองดูนะครับเป็นยังไง สตาร์ทเครื่องครับ อ่านะครับ ไฟเครื่อง ไฟ engine นะครับ โชว์อยู่นะครับ ไฟรูปเครื่อง นี่ครับ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องครับ อ่า เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันนะครับ นี่ครับ อาการเครื่องสั่น นะครับ การเดิน ครับสั่นเดินไม่นิ่งนะครับ เดินไม่ครบสูบนะครับ อาการนี้เดินไม่เดินไม่ครบสูบครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาการเครื่องสั่นแบบนี้มันเป็นที่อะไรกัน แล้วก็ รถลูกค้าท่านใดที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้อยู่นะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้นะครับ จะได้ แก้ไขปัญหากันถูกหรือไปบอกช่างได้ถูกนะครับ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ควรจะซ่อมแบบไหนนะครับ หรือไม่งั้นก็ สามารถนำรถมาที่ร้าน วออโต้เซอร์วิสได้นะครับ สี่แยกมทส ประตูหนึ่งนะครับ โคราชนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สี่ ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะครับ อ่า ถ้าอยู่ใกล้ๆร้านวอโต้ก็สามารถนำเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับอาการเครื่องสั่นแบบนี้นะครับ แต่เราจะ รื้อออกมาตรวจเช็คดูนะครับ อะไรเสีย โอเคครับผม ครับผม ก็ก่อนที่จะทำการรื้อเราก็ต้องมาตรวจเช็ค ข้อมูลกันก่อนนะครับว่า มีโค้ดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ที่ฟ้องอยู่ในระบบนะครับ รอสักครู่ครับ ค้นหาไม่เจอนะครับค้นหาไม่เจอเราก็ต้องมาหาแบบ แมนนวลเอานะครับ ค้นหาแบบออโต้ไม่ได้ก็ต้องหาแบบแมนนวล นะครับนิสสัน Manual Select Nissan March K สิบสาม นะครับ มาแล้วครับค้นหา อ่านะครับเครื่องยนต์ เจอแล้วนะครับหนึ่งตัว นะครับเจอหนึ่งโค้ด ครับไปดูกันเป็นที่อะไร ลง เลส อ่านะครับนี่ขึ้นมาแล้วครับ พี ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Cylinder หนึ่ง แมทไฟนะครับคอยจุดระเบิดสูบหนึ่งนะครับ คอยจุดระเบิดสูบหนึ่งมีปัญหานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปหรือออกมาดูกันว่าใช่เป็นสูบหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ อ่านะครับสูบนี้นะครับต้องต่อท่อร่วม ไอ ดี ออกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องถอดท่อร่วม ไอ ดี ออกนะครับแล้วก็เอามาตรวจเช็คกันว่าใช่ไหม โอเคครับผม รอดูตอนรื้อนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการรื้อท่อร่วม ไอ ดี ออกนะครับ ทั้งหมดนะครับหรือส่วนข้างบนองค์ประกอบข้างบนออกทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะเข้าถึงคอยจุดระเบิดส่วนหนึ่งเอ่อคอยจุดระเบิดสูบหนึ่งได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับผมก็ตอนนี้เราได้ ถอดท่อร่วมไอดีออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไปเราจะตรวจเช็ค คอยสูบที่หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ จะเช็คดูว่าตัวไหนเสียบ้างนะครับ อ่ะโอเคถอด mark ก่อนแต่ละสูบทีนี้ mark สูบก่อน อ่าครับผมตอนนี้เราก็ได้ถอดคอยกับหัวเทียนออกมาแล้วนะครับ ดูลักษณะรูปร่างภายนอกกันก่อนนะครับ นี่สูบหนึ่งนะครับ ที่ เราได้เช็คโค้ดออกมาแล้วนะครับ ที่ว่าสูบหนึ่งเสียนะครับ ก็ดูจากลักษณะภายนอกเอาก่อนนะครับ นี่ครับจะเห็นว่า คอยแตกนะครับ มีการลีกไหม้เลยครับตรงนี้ นี่ครับ ไหม้นะครับ ซึ่งเห็นเห็นอยู่แล้วว่าเสียแน่นอนครับตัวนี้แต่แต่จะพิสูจน์ให้ดูว่า มันลีกออกมายังไงนะครับ นี่สูบหนึ่งนะครับหัวเทียน สภาพหัวเทียนครับ นี่สูบสองครับสูบสอง สูบสองสภาพโดยรวมก็ยังโอเคครับหัวเทียนก็ไม่สวยนะครับต้องเปลี่ยนใหม่ สูบสามนะครับ สูบสามก็ยังโอเคครับแต่หัวเทียนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ อ่าเดี๋ยวลองเทสกันว่ามันรั่วหรือเปล่าครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะเทสสูบหนึ่งกันก่อนนะครับ อ่านะครับเห็นไหม นี่ครับรั่วครับรั่วครับแลบ อ่าไล่มาเรื่อยๆครับ ดูที่แตกตรงไหนบ้าง อ่าโอเคมองไม่ชัด อ้าว นี่ครับเห็นไหมครับ แตกด้านข้างครับนี่ครับสูบที่เสียชัดเจนนะครับ โอเคพอ เอาเอาก็ อ่าโอเค อ่าครับผมอันนี้สูบสองนะครับเห็นว่า ไม่รั่วนะครับสูบสองไม่รั่วนะครับทุกอย่างปกติโอเคครับผมสูบสองได้ครับครับสูบสามครับ อ่าสูบสามไล่มา ไม่ไม่ไม่ลงนู่นหัวเทียน โอเคสูบสามก็ไม่รั่วครับสรุปผ่านเสียสูบหนึ่งนะครับตรงตามที่เราได้เช็คโค้ดกันไว้นะครับ อ่าครับผมก็จากการวิเคราะห์ก็ถูกต้องนะครับจากใจจากที่ว่าเราได้ใช้เครื่องมือสแกน โค้ดออกมาแล้วนะครับเสียสูบที่หนึ่งนะครับมาเช็ค ของจริงก็สูบหนึ่งเสียนะครับตามนั้นนะครับโอเคก็จะได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็ประกอบคืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ลูกค้าท่านไหนที่ว่ามีอาการแบบนี้นะครับก็คงจะพอจะวิเคราะห์ได้แล้วนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเองไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็จะลำบากหน่อยนะครับในการรื้อนะครับ ให้ช่างดีกว่าครับ ที่จะรื้อถอดเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า มีเครื่องมือนะครับ พอจะมีทักษะด้านช่างอยู่บ้างก็สามารถรื้อถอดเปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคขอบคุณมากครับ